ใกล้แล้วค่ะคุณยายดูแลหนูด้วยเด้อ <laughs> จับมือหนูไปนำนี่แหละค่ะหนูก็ประมาณนี่ค่ะพยายามจะเร่ง speed อยู่ค่ะคุณยาย อ่าจะสามชั่วโมงค่ะก็จะได้เลื่อนชั้นเยอะค่ะทุกคนเลื่อนขึ้นเยอะหน่อยก็เลยมาเก้าเก้าเดือนตรงนี้มาตัวนี้ก็พยายามจะให้ทำให้ดีที่สุดอะ ในการก้าวคลิปอรสาก็อาจจะมีเหมือนกันถ้าทำ stream แบบนั้นนะคะคือระบบเขาโอเคนะคะว่าง่ายๆระบบเขาโอเคเขาก็จะเอาเอาน้องสวยๆแต่ว่าบางคนเขาก็เก่งค่ะเขาสามารถมาหาบ้านเราได้ ยิ่งยิ่งเราคือเคยมีประสบการณ์มาก่อน ที่จะนั่นแหละค่ะทุกคนเพราะว่าเขาเอ่ยถึงระบบเพื่อนเขาเอ่ยถึงระบบล้วนๆเลยค่ะกับตรงนั้นเนาะขอบคุณมากค่ะที่เล่าให้ฟังสารดีบอกอยากเราก็เริ่มต้นใหม่ของชีวิตประจำวันของเรานี่แหละเราก็ทำไปสักวันหนึ่งเนาะอะไรก็จะดีๆเองนั่นแหละอ่าเป็นกำลังใจให้น้องเด้อ อ่าเราก็ทำได้เราขยันขนาดนี้ช่วงนั้นเป็นการที่ค้าขายของเธอดีมากเลยค่ะมาขายของเพื่อนมาซื้อกับข้าวเยอะคุณป้านางก็ทักทายคุณยายมากินสวัสดีค่ะเนาะเดี๋ยวนี้ซองเขียวหมดแล้วก็จ้าดีใจทางแล้ว ขอบคุณคุณยายเจียมค่ะ มาเป็นกำลังใจเพื่อนขอบคุณมากๆเนาะอ่าทุกอย่างเป็นกำลังใจเสมอจ้าค่ะขอบคุณค่ะฮ่าฮ่าก็กอดเอ่ยชื่อเพื่อนนะคะที่มาสร้างปฏิสัมพันธ์ในบ้านของยิดนะคะขอบคุณกำลังใจเพื่อนเนาะ มาส่งกำลังใจนะขึ้นไลฟ์สดของยีดนะคะเขียนชื่อคุณยายเลยค่ะหรือยังเขียนแล้วค่ะขอบคุณค่ะป้าป๋า <laughs> แบบก็หวานแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะมาเป็นกำลังใจค่ะยีดก็ไม่ได้เอาไปดูไปดูตรงนั้นนะคะป้าป๋าก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนเมื่อเช้าอ่านี่ก็คือไม่ได้สไลด์กับตรงนี้ก็รอดูวันไหนสไลด์ได้ก็สไลด์สไลด์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็พยายามจะสไลด์อยู่เนาะแต่บางทีก็อาจจะให้กำลังใจให้กันและกันเนาะขอบคุณมากๆค่ะเราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยคืออ่าไม่ค่อยเก่งอันนี้คือเก่งไม่เก่งไม่ใช่พูดถึงว่าเรา เพื่อนๆทั่วทุกมุมโลกเนาะแล้วก็สวัสดีคุณระบบ Facebook ก็คุณระบบของ เอ ไอ Admin ด้วยนะคะของคุณ เอ ไอ ด้วยค่ะอีกก็มาทำหน้าที่ของตัวเองค่ะทุกเช้าช่วงที่นาทีอ่ะยีดครบแล้วนะคะช่วงนั้นนะคะนั่นแหละค่ะจะมาเยอะ อ่าช่วงนั้นคือเรานาทีเราจะครบครบแล้วรอรอว่าเรานาทีครบนะคะอยู่กับคำว่ารอระบบตรวจสอบนะคะนี่คือว่ายังไง เรายังไม่ผ่านสักทียังไงใกล้แล้วค่ะคุณยายดูแลหนูด้วยเด้อ <laughs> จับมือหนูไปนำนี่แหละค่ะหนูก็ประมาณนี่ค่ะพยายามจะเร่ง speed อยู่ค่ะคุณยาย อ่าก็เคยเข้าไปตอนช่วงนั้นวันที่ยิดไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดยิดก็เข้าไปค่ะคุณสมคิดก็ทักทายค่ะสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจนะขึ้นมาแล้วข้างบนมองไม่เห็นค่ะคุณพี่กัญญารัตน์ก็ก็ก็เลยแค่ว่าก็เลยบอกว่าบ่ายอาจจะไม่ได้ขึ้นเสียงแหบว่าอย่างนี้ก็เสียงแหบจริงๆค่ะอันนี้ก็ยังดื่มน้ำมะนาวมาลูกกี่แก้วแล้วค่ะก็จะเป็นเหมือนตอนนั้นนะคะมีไม่มีเสียงเลยกับตรงนั้นค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณสมคิด <laughs> จิบน้ำอุ่นบ่อยๆค่ะก็จะเสียบตรงนี้ไว้อ่ะค่ะต้มน้ำอุ่นไว้ตรงนี้ค่ะ สมัยที่เพื่อนๆอ่าที่จบผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปอยู่บ้านหลังใหญ่แล้วก็บอกอุ๊ยอ่ะน้องหายไปน้องหายไปนั่นแหละค่ะน้องหายไปมาอยู่บ้านใหญ่อีกขึ้นหน้าใหญ่มาเลยนะ ยังไม่ลงไปหน้าใหญ่มาเลยค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะทุกคนในการเข้าไปของเราเนาะคุณสมคิดก็ขอให้แบบใครขอขอบคุณมากค่ะยายขอตัวก่อนนะคะขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณกำลังใจเด้อคือเก่าเด้อฮักฮักแพงคือเก่าแพงแพงคือเก่าเพราะว่าเริ่มต้นมาสายสาทั้งนั้นระบบก็ไม่อัปเดตเราแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ให้เราเห็นอะไรดีๆในบ้านตัวเองนี่ก็คิดแบบนี้นะคะคิดแบบนี้นะอรสานี่ก็คิดแบบนี้อ่อนค่ะตรงนี้เนาะใช้เวลาจริงๆเพราะเวลานะคะทุกคนพักผ่อนก็คือนะคะเราก็พักผ่อนก็ถามว่าน้อยไหมก็น้อยอยู่ค่ะแต่ลองโพสต์อีกรอบนึงลองโพสต์ไปอีกรอบนึงก็ไม่ได้ค่ะเขาให้แต่ใส่รูปภาพ อ่าให้ใส่รูปภาพนะคะ คุณคุณลุงอดุลก็ทักทายนะคะเป็นคุณพี่กัญญารัตน์เชื่อหมอสวัสดีครับพี่ขอตัวก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ พอยิดรู้ว่ากอดเพื่อนค่ะยิดก็กอดนะคะเพื่อนเขามากอดเราเราก็กอดเขาค่ะก็ตรงนี้เนาะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะบางทีเพื่อนต่างประเทศมากับข้าวแต่น้องก็จะทำกับข้าวแบบโอเคนะคะทุกคนทำวิธีทำอ่ะดีมากเลยเป็นเป็นวิธีทำที่แบบนี้คือยี่ก็อยากทำแบบนี้ได้แต่คืออีจังคะถ้าขึ้นยืนยันตัวตนคุณยายเจียมคุณยายเจียมคุณยายเจียมไม่ขึ้นไลฟ์สดใช่ไหม คุณยายเจียมไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดใช่ไหมก็พยายามเข้าไปดูบ้างของเราสามนาทีอัพขึ้นไปค่ะโพสต์อันไหนระบบก็คือจะอัตโนมัติมาให้ที่ที่เรียวอีกช่องทางหนึ่งเป็นเรียวเป็นเรียวอีกช่องทางพอยี่เห็นอยู่อะยาวเหยียดเลย <laughs> นั่นแหละค่ะตอนนี้น้องก็คือเมื่อวานเนี่ยน้องเข้ามาน้องก็บอกว่าอ่าอ่าโอเคแต่ก็รู้จักกันมาตั้งแต่อ่าเพิ่มเวลานาทีแรกๆนั่นแหละค่ะ <laughs> นี่ก็ยังไม่ผ่านอยู่ที่แรกก็คิดว่าจะผ่านแต่ก็ไม่ผ่านเนาะอรสายทำได้แล้วไม่ได้คือเราต้องศึกษาตรงนั้นด้วยก่อนที่เราจะ ที่จะพูดบรรยายออกไปทั่วโลกเพราะว่าอ่าตรงนี้เป็นสถานที่ไปบ้านเพื่อนก็เลยไป ไปรับรู้ตรงนี้นะคะทุกคนเพื่อนยังรอบที่สามนี่ยังแค่รอบที่สอง เพื่อนเนี่ยตอนนี้ก็คือรอบที่สามอยู่ มีดาวอยู่สองเมื่อกี้ใครให้ดาวยิดเนาะขอบคุณมากๆเลยยังไม่ทันได้เห็น <laughs> น้องทัศวรรณให้ดาวยิดเหรอคะใช่เพราะน้องมีดาวขึ้นมาเขาให้เราชมคุณสมคิดได้ยาวระบบต้องการที่จะให้ยิดอยู่กับคุณสมคิดได้ยาวเป็นเป็นชมยาวไปเลยกับตรงนี้นะคะอันนี้คือกรณีผลคือนั่นคือประสบการณ์ของเราเราไม่ต้องไปซีเรียสค่ะเราปล่อยไป <laughs> เราก้าวหน้าเราล้ำล้ำหน้าไปเรื่อยๆค่ะก้าวไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่น้อยนะคะถ้าสองชั่วโมงก็จะได้เยอะแต่คุณพี่กัญญารัตน์นี่คือหกชั่วโมงเลยนะคะคุณลุงหกชั่วโมงเลยนะเช้าสาม อย่าสังเกตเราต้องดูแลบ้านของเราเด้อสังเกตในการทำคลิปของเราเหมือนกัน ชมย้อนหลังเพื่อนก็จะเป็นแบบนี้ก็ไม่เห็นเห็นของคุณสมคิดก็อีกแบบหนึ่งก็เหมือนกันไม่เป็นไรนะคะคุณคุณทักชูชาติก็ไม่เป็นไรเด้อขอบคุณกำลังใจกับตรงนี้เนาะก็ไม่เป็นไรนะคะอ่า อ่าเพื่อนก็คือเข้ามาฟังยิแต่เพื่อนอาจจะอยู่กับบ้านเพื่อนเพื่อนๆทั่วทุกมุมโลกเนาะแล้วก็สวัสดีคุณระบบ Facebook ก็คุณระบบของ เอ ไอ Admin ด้วยนะคะของคุณ เอ ไอ ด้วยค่ะนี่ก็มาทำหน้าที่ของตัวเองค่ะทุกเช้าทุกสิ่งอย่างอย่างที่เราทำเนาะอ่าก้าวเข้ามาก็หลายเดือนถามว่าหลายเดือนก็หลายเดือนแล้วค่ะทุกคนบางทีถ้าบางคนไม่มีความอดทนพยายามเนาะในการเฉยเลยป้าป๋ายังยืนอยู่เป็นเพื่อนเราอยู่นะแต่ลืมชื่อป้าป๋าเฉยเลยก็ขอบคุณนะน้องละเมียดรัตนบุตรนะคะมาเปิดดวงตายึดดวงแรกเนาะขอบคุณคุณยายพีพาดพาเพลินค่ะเพก็จะสไลด์ออกไปค่ะก็ภาพสไลด์ที่ระบบทำให้ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็ไม่เป็นไรตรงนี้นะถึงว่าเราทำสไลด์เสร็จแล้วเราออกไปแต่เราต้องใช้เสียงเราจะไม่มีคำคมแคปชั่นอะไรกันเขามากและตัวเองก็คือจะโพสต์ตรงนั้นก็ไม่ได้ด้วย <laughs> โพสต์ตรงอ่ะข้อความแคปชั่นข้อความของระบบมาให้บางทีเราก็นี่ก็อยากประสบผลสำเร็จเหมือนกับเพื่อนเพื่อนก็รออยู่นะคะรออยู่นานแล้วจะครบปีแล้วนี่ค่ะวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเราก็ค่ะก็ดีใจด้วยนะคะอ่าเป็นกำลังใจให้เพื่อนเนาะถึงว่าตัวเองยังไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรเหมือนคุณยายมากินนะรักเพื่อนห่วงเพื่อนนะคะถึงตัวเองทำก็ครบหนึ่งปีในการก้าวมาเป็นครีเอเตอร์ช่องน้อยๆของตัวเองช่องน้อยๆของตัวเองหนูก็ชอบคุณยายเลขาพูดใหญ่เลยนะคุณยายเลขามาวันนี้พูดใหญ่เลยคุณยายเลขายิ้มคุณยายเลขาหนูก็โพสต์คลิปอยู่เนาะก็ตรงนั้นก็ไม่ได้เข้าไปทักทายคุณยายเลขาคิดถึงนะคะทุกคนจ้าขอบคุณค่ะเพื่อนสวยแต่โทรศัพท์ยินอะช่วงที่โพสต์คลิปอ่าเขาจะแบบค่ะเขาจะไม่ค่อยโอเคยิดคิดอยู่ว่าจะเบิ้ลหรือเปล่าเนาะพอรถอ่าคาบอ่านิ่งๆนะแต่บางทีก็ไม่กล้าไปทำกับตรงนั้นนะคะทุกคนเลาะไปหมดแล้วค่ะแถวบ้าน <laughs> เยอะค่ะคุณสมคิดมีหลายที่ค่ะคุณคิดอะไรอยู่คุณเราได้ใช้ตรงนี้ทุกวันเหมือนกันยิดเนี่ยเราได้ใช้ตรงนี้ทุกวันคุณคิดเอาวันนี้จะพูดอะไรหนึ่งอัตโนมัติไปที่สตอรี่ไปเองเลยตรงนี้ก็แล้วแต่ระบบเขาจะพิจารณาเป็นแต่ละบ้านไปเนาะก็ไม่ได้ได้ทุกคนกับตรงนั้นค่ะอาจจะดูเรามาระยะหนึ่งแล้วเนาะจะดีมากเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะในการก้าวไปก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนไม่เป็นไรนะเมียทำงานก็ท่านก็เป็นเพื่อนที่เคยเข้าไปบ้านหลังใหญ่ๆนะคะทุกคนคือรู้จักก่อนนั้นอยู่แล้วค่ะรู้จักเพื่อนตั้งแต่เริ่มนานแล้วนะคะเพื่อนก็ผ่านกฎผ่านเกมไปแล้วค่ะก้าวไปแบบก็อยากประสบผลสำเร็จอยู่นะคะแต่ก็ให้มีเวลาให้กับตัวเองนิดนึงด้วยค่ะแค่นี้ก็ยังเทนน้องก็โอเคนะคะคุยเพลินไปจ้าขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะอ่านั่นแหละค่ะยิกก็นะไปเห็นแล้วก็นั่นแหละค่ะจะไปทำแบบนี้เหมือนพี่เหมือนกันในการขึ้นไลฟ์สดเนาะยิดอาจจะไปอยู่ได้ไม่นานเหมือนกันนะคะตรงนั้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าคือจะลงคลิปตรงเวลามากค่ะคิดสวนเสน่ห์สวัสดีค่ะเนาะคุณสมคิดก็ตอบกลับหมูปิ้งก็สวัสดีค่ะเป็นกำลังใจก็จะมีอยู่ประมาณสองคนที่ระบบหน้าตรงนี้คือจะให้อีทนะคะมากกว่าเลยค่ะเมื่อคืนแล้วก็แล้วก็ถึงเวลาก็ออกมาเนาะก็เป็นกำลังใจค่ะบางวันก็พยายามจะเข้าไปตรงนั้นนะคะทุกคนเมื่อคืนหนูก็เข้าไปที่สตอรี่ถ้าเป็นของตัวเองนะคะจะเป็นสีดำปุ๊บแล้วค่อยเปิดอย่างนั้นนี่ก็จะไม่เอาไว้นี่ก็จะเคลียร์ตรงนั้นออกไปเลยนี่สำหรับนี้ทำคลิปนะคะนะทุกวันไปสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณป้านาง ขอบคุณนะคะมาหาหนูวันนี้ขอบคุณค่ะคุณป้านางแฟนเพจเนาะมาเป็นกำลังใจค่ะยี่ได้เข้าไปทักทายคุณป้านางแล้วเนาะเข้าไปบางทีเราตื่นถ้าตื่นตีสามครึ่งหรือตีสี่เนี่ยเราจะมาเจอกับเพื่อนอันเนี่ยค่ะคุณยายที่ขึ้นมาหายิดนะคะสองคนระบบเขาจะให้ขึ้นมาหน้าบ้านค่ะบ้านเฮานี่เองค่ะโคราชบ้านเฮานี่เองทำหน้าที่ของตัวเองทุกๆวันเก้าโมงเช้าแล้วก็ บ่ายโมงเราเข้าใจพอเราอ่านเราเข้าใจว่าเราต้องไปไลฟ์สดเพื่อน <laughs> เราก็เข้าใจนะคะทุกคนทุกอย่างในการสร้างปฏิสัมพันธ์ในการทุกอย่างเหมือนเพื่อนเหมือนกันเก้าโมงเช้าแล้วก็บ่ายโมงขึ้นเป็นสองเวลานะคะทุกคนเก้าโมงเช้าแล้วก็บ่ายโมงเมื่อวานก็ไม่ได้ขึ้นเพราะว่าเสียงไม่มีก็คือหยุดค่ะ จริงๆนะขนาดหกทุ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นี้นะเนี่ยแค่ห้าชั่วโมงนะเราอะแต่นี่ก็คือต้องต้องมีเร็วๆนะคะสวัสดีค่ะคุณวิไลกสิกรสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจขอบคุณมากๆค่ะคุณเพื่อนให้หัวใจมายกธงมาเลยค่ะขอบคุณยังเหมือนเดิมความคิดถึงนะนะอุ้ยห่างกันไปหลายวันไม่เจอกันแล้วคิดถึงกันเราไปที่ story ได้ค่ะเราไปกดอะไรให้เพื่อนในที่ story <laughs> นี่ทำกับข้าวจะถ่ายคลิปนะทำกับข้าวแล้วพอเราจะทำเสร็จแล้วก็ขอตัวเพื่อนมาถ่าย ทำกับข้าวตรงนั้นค่ะสวัสดีค่ะคุณทักทายเพื่อนตอบคอมเมนต์ยิ่ง ยิ่งเพื่อนบางคนใช่ไหมคะกลางวันนี้ไปทำงานเหมือนละเมียดนะคะกลางอ่า